สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทดลอง ว่าประสิทธิภาพฟองอากาศแบบเล็กละเอียดแบบระดับ ไมโครนาโนบับเบิลนะครับ ที่ความลึกน้ำประมาณหนึ่งฟุต ปริมาณน้ำห้าสิบ มิลลิลิตร หรือมิลลิลิตรเนี่ยฮะ มันจะ ใช้ระยะเวลาในการแตกตัว จากฟองแบบไมโครนาโนบับเบิล ให้เป็นน้ำใส หรือละลายไปในน้ำในลักษณะของฟองนาโนอย่างเดียว ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะเอา ฟอง ไมโครนาโนเข้าตรงนี้เลยนะครับ เออโอเค เต็มแล้วไปกันไปดูเลยครับ พาไปดูเลยครับ เริ่มนับกันนะ โอเคนี่เลย อ่ะเริ่มต้นเลย ผ่านไปสิบเอ็ดวินะฮะ สิบห้าวิ ข้างล่างเริ่มใสแล้วนะครับ ยี่สิบสองวิ สามสิบวิ ข้างล่างเริ่มใสนะฮะเห็นไหมฮะ สามสิบเจ็ดวิอ๋อเพิ่งขยับมาที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเลยนะฮะ อ่าเพิ่งขยับความใสมาที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ห้าสิบวิ ดูภาพรวมฮะ อ่าเผื่อมีไอเดียเราไป ทำอะไรสักอย่างนะครับพิสูจน์กันให้เห็น อ่าลมลมเดี๋ยว background จะล้มมา การทดลองจะ จะล้มเหลวซะก่อน <laughs> ลมพัดมา ผมเอาแผ่นใน background สีดำให้เห็นชัดเจนนะครับ หนึ่งนาทีสิบแปดวินาที ขยับไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ละลายเป็นน้ำใสเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแล้วนะฮะ อ่าความลึกมีผลนะครับ หนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินาที วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการตัดสินใจใช้งานไมโครนาโนบับเบิลกับความลึกกับน้ำที่มีความลึกนะครับ หนึ่งนาทีห้าสิบแปดวินาที สองนาทีเต็ม ตอนนี้ละลายไปที่ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองนาทีสิบห้าวินาที สองนาทีสามสิบวินาที อ่า จะเข้านาทีที่สามแล้วนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับผม สำหรับท่านที่สงสัยว่าที่มีคำถามว่า นานไหมมันแตกตัวครับผม ก็ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ สองนาทีห้าสิบห้าวินาที เริ่มประมาณขยับมา ประมาณนี้ละประมาณสองร้อยสามร้อยละ อ่าสามนาทีผ่านไปแล้ว ดูครับ ความขุ่น ความขุ่นของฟองอากาศยังอยู่ประมาณช่วงนี้อยู่นะครับ ยี่สิบวินาที สามสิบวินาทีละ สามนาทีสามสิบห้าวินาที ความขุ่นยังเหลืออยู่ ยังกระจายอยู่ประมาณโซนนี้ ขึ้นไปอยู่ สามนาทีห้าสิบวินาที โอ้โหรายงานแบบสุดๆสามนาทีห้าสิบแปดวินาที โอ้โห โอ้สี่นาทีทะลุเลยครับยังไม่ใสหมดเลยถอยไกลๆอ่า สี่นาทียังยังไม่ใสหมดเลยยังเหลืออยู่นะเห็นไหมครับ ยังมีความขุ่นเหลืออยู่ ยังมีความเป็นฟองเหลืออยู่ถอยไกลๆ ปะปลาย สี่นาทีสามสิบวินาที ความลึกมีผลนะครับ ฉะนั้นการปล่อยการปล่อยฟองไปใน ในช่วงของความลึกเนี่ย จะมีผลกับระยะเวลาที่มันได้ละลายสัมผัสในน้ำนะครับ ฉะนั้น วิดีโอนี้ จะสามารถบอกท่านได้ว่าการปล่อยลงในแนวดิ่งที่ลึกกับปล่อยผิวบนอันไหนจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับลองพิจารณาดูเองนะฮะ แต่สำหรับผม แนะนำว่า ปล่อยให้มันดิ่งไปในทางลึกนะครับจะได้ประโยชน์สูงสุดมากเลย นะครับ โอ้โหห้า ห้านาทีแล้วครับ ยังไม่หมดเลย โอเค เริ่มหมดแล้ว สรุปเลย ไม่ต่ำกว่า ห้า นาทีที่ความลึก หนึ่ง ฟุตนะครับ ประมาณนั้น อยากให้มันอยู่นานๆทำยังไงครับ ปล่อยลึกๆครับผม ตามนั้น ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ